เอา เบาๆเดี๋ยวแตกหน่อยถือไปให้น้าบังเลย
แล้วก็
ถือไปให้น้าบังถือไปให้น้าบัง
อย่าลืมด้วย
ค่ะค่ะไปไปเดิน
อย่าลืมที่หนูบอกด้วยขอยืม
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยไม่ได้เอาโทรศัพท์
อ่าค่ะค่ะ มะขามป้อมอย่าเหยียบของพ่อดิ
หนูไม่เห็น
เอาไม่เห็นอะไรต้นเบลเลอร์เลย ไปเร็ว แกะออกแล้วปลูกต้นไม้เลย
อุ้ยหัวเหรอ
เออมดไปอย่าไปใกล้มันมดตัวนั้นที่มันกัดเจ็บๆอ่ะ
อ๋อ
ไปเดินไป เอาแกะออกเอาดินลง
แกะเลย
บ่ต้องเอาเหงาเทิงมันออกระวัง
ฮะ
บ่ต้องเอาเหงาเทิงมันออกสวมถุงขึ้นไปก็ เอาเทลงหนู เทลงรองพื้นลูก
หลังจากที่กิน
เอาหนูเทลงรองพื้น
รองพื้นเหรอ
ค่ะเออเทลงไป
อุ้ย
เทตะแคม ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้หลุม
อ๋อเดี๋ยว
ฉีกดิถุงอ่ะ
โอ้ย
แล้วหนูไม่ฉีกอ่ะ
ลม
เออ ครึ่งเดียวนะ
เหนื่อ
ฉีกฉีก
ย
พอ เอาที่ระบังลง ทำมันเป็นหลุมลงไปแล้วก็ลงกัน
ค่ะ
เอาทำมันเป็นหลุมลูก
ค่ะ
โกยไง
อ้าวมาเลยจ้ะ นะกุ้งระวังมดที่กัดเจ็บหน้ามันกำลังขนไข่อยู่
แค่นี้ก็ขันแล้วเนี่ย ปืนเต็มเลย
มดตะนอย ตะนอยตัวใหญ่ กัดเจ็บแรง แรงกว่ามดดำอีก
อ่ะ
โอ้น้ำบางมือปลูกอยู่แล้ว บ้านนั้นลานปลูกต้องกี่ต้นนะ
พอเถอะเลิกเลิก
ตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้ว
กันปลูกเทลงลูก
มาเทมา
เทดินลง
ไร่นั้นลาน
เอา
เทมาให้หมดเลย
นี่เอามาจากงานแต่งนวุฒินี่ต้นเนี้ย
ต้นไหน
เพิ่งรอด ไอ้ที่ขอพ่อตานวุฒิมา
อะไรนะไอ้
ไอ้อะไรวะ
อินทผลัม
เออไอ้บาลีไฮบาอะไรของมันอ่ะ
มันกำลังขนไข่ ไม่ใช่มันอยู่ในใต้กองนี้มานานแล้วแล้วกำลังขนไข่หนี
เอาไว้ดาดฟ้ากว่าไอ้นี่มันไม่ยอมโตพอลงมานี่เริ่มนี่ละ
ก็โดนเปิด ไข่